สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะในสาทันมากพอดี อันนี้เราก็ปิดจ็อบแล้วนะปิดตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็จะเป็นวันเก็บกวาด สิ่งของนะ เอาลงจากรถให้หมดนะ ไม่นี่ไม่เนี่ยไปใส่ขายต่อบ่สั่งกิโลขายบ่ไม่นี่
เอาคอกงัว
ขายของงัว ก็จะเก็บนะเก็บพวกอุปกรณ์ทุกอย่างลงจากรถแล้วรถไปล้างนะล้างล้างก็น่าจะสองวันขึ้น มื้อนี้คือสิได้ล้างแต่รถเกี่ยวมื้ออื่นคือสิได้ล้างเทรลเลอร์ล้างเทรลเลอร์เสร็จเราก็ต้องขึ้นคอกคืนนะคะ ก่อนลงทำยังไงเสร็จก็ต้องทำให้เหมือนเดิม ไม่รู้นะปิดจ็อบได้เท่าไหร่กี่ไร่นะคะยังยังยังไม่ได้ทราบนะคะต้องรอทางบัญชี confirm มาอีกรอบหนึ่ง เก็บทุกอย่างนะ เมื่อวานก็เกี่ยวข้าวตัวเองนะโอ้ยรถไฟจอดอยู่นอกคุณ รถสาวโบก็ต้องถอดคอกออกเหมือนกันนะแล้วก็เก็บกวาดเหมือนกัน ล้างก็ต้องใช้เวลานะใช้เครื่องสูบสูบเรามีเครื่องสูบไหมปีนี้ไม่เครื่องสูบตายหรอบ่ เครื่องสูบตายไหม เครื่องสูบไม่ตายใช่ไหม ไม่ใช้งานได้อยู่บ่ เครื่องสูบน้ำ เอา ทั่วแนวนั้น
ดูกัน เติมน้ำมันเบิ่ง เติมน้ำมันใส่
เมื่อคืนก็กินเนื้อย่างนะเย็นนี้กินอะไร
นี่หมาอย่าง
หมาย่าง หมาหัน อย่านะพี่สัตว์คุ้มครอง แต่ช่างนกก็เก็บกวาดนะเคลียร์พื้นที่ ไอ้ที่ เกะกะเนี่ย เอากลับคืนให้หมดนะ หลวงพ่อก็ไปเก็บตังค์เมื่อวานสาวโบก็ไปเก็บตังค์นะเก็บตังค์ ทั้งวันนะวิ่งเก็บตังค์ตรงไหนเก็บได้ นิดๆหน่อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆนะ คาดว่าอีกสองสามวันฝนไม่ตกนี่อาจฟังได้เลยได้นี่ เนาะ เมื่อคืนเมื่อวานฝนตกบ่เหรอ ปีนี้ก็ จัดไป กี่หลุม สี่หลุม บ้านบักจรังหนึ่ง บ้านอะไรอีก สี่ไหมฮะ แล้วก็บ้านน้อยแสนสุขหนึ่งเป็นสอง แล้วก็ บ้านตะเตียวสองเป็นสี่นะคะปีนี้ติดไปสี่หลุมสำหรับเจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ ก็สิมีประเด็นดราม่านะคะเข้ามาแบบเออติดนาลอกนะล่าสุดนะ โอ้ยเจ้าบิดโตแห้งปานนี้นาดินมันก็ออกเบิดเจ้าก็ เจ้าก็สิกะติดแล้วเนาะหมุนโตแห้งปานนี้ จะไม่ให้หมุนตัวยังไงข้างหน้ามันก็เป็นหลุมแล้วลงทำไมเอา เจ้าก็เบิ่งในคลิปแน่ว่าหน้าน่ะมันหลอกครึ่งนึงก็สิลงไปเอาแค่ครึ่งนึงบ่ได้คิดว่าสิไปหัน ไปปุ๊บเลยนี่ดินมันอมน้ำทุกคนนามันลอก ครึ่งนั้น ข้างหน้าแล้วเจ้าของหน้าก็บอกว่าลงได้เพราะว่าตานั้นลอกครึ่งนึง ตาบอกว่าตาลอกครึ่งนึง แล้ว สามารถลงได้ว่าสั่น อ่ะรถ เฉพาะรถนี่ก็หนักพอแห้งแล้ว แถมยังมีข้าวอยู่บนอุ้มอีก เขาอยู่บนอุ้มปุ๊บอ้าวสวิงตัวกลับมาปุ๊บที่เกี่ยวไปเดินหน้าขึ้นหลุมแรกนะทุกคนสังเกตดูนะขึ้นหลุมแรกมันหันหน้าไปนู่น คันนามาอยู่ฝั่งนี้ ถ้าค่อยบ่ขึ้นแล้วก็เดินนานั้น แล้วค่อยขึ้นได้บิดตัวออกมามันก็บ่มีค่าก็เหยียบเขาเพิ่นคือเก่าทำไมต้องเกี่ยวข้าว ทำไมไม่เดินเหยียบไปเลยอ้าวหนูก็ชาวนา หมู่ข่อยนี่ชาวนาเบิดพี่น้องและสมมติว่าเราไปเหยียบข้าวเขาแล้วเจ้าของนาเขาว่าเราล่ะ เราก็ต้องจะเกี่ยวทำทางไปก่อนเจ้าก็เบิ่งแน่คลิปนั่น ข่อยก็เกี่ยวเขาไปก่อนให้เป็นทาง ขอบข้างหน้าไปละสิสวิงตัวกลับมาขึ้นข้างหน้าขึ้นแต่ตอนที่สวิงตัวนั้นบิดตัวกลับมา ข้างหน้าขั้นไป บางคนก็บอกให้เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปก็ตกหลุมสิครับท่าน เออผู้รู้ดี เดินไปก็ตกหลุมสิข้างหน้าเป็นหนองเล็กๆตรงที่เขาลอกก็ต้องสวิงตัวกลับมาเกี่ยวข้าวกลับมานี้พอติดหลุมที่สอง สร้างนกแล้วก็เกี่ยวเขาออกจากข้างหน้าเพื่อที่จะไม่เกี่ยวข้าวเพื่อที่จะเดินหน้าเต็มตัวไปเลย บิดโตแห้งปะนี่นาดินก็ออกเบิดตัวเจ้าก็ติดตัว เฉพาะรถนี่จักตันแล้ว แล้วข้าวบนอุ้มอีก ถ้าข่อยเหยียบไปนี่เจ้าของหน้าก็สิว่าข่อยมันเฮ็ดให้ถึกใจคนทั้งโลกบ่ได้ดอกพี่น้อง เราน่ะอยู่หน้างานเราทำได้แค่นั้น คุณไม่ได้อยู่หน้างานคุณก็สัตตะเม่นก็แม่นแม่นรับหูรับตาแม่น ผู้นางคนก็ว่าฮ้องว่อว่ออยู่จักฮ้องเฮ็ดหยังเอาคนตกใจ ไม่คิดว่าจะจะติดนานั้นสองหลุม ขับขับไปเสียนกกำลังขับไปอยู่ปุ๊บพ่อใหญ่นกขับไปปุ๊บ อยู่ดีๆสวิงตัวปุ๊บข้างหลังมันยุบเลยทุกคนมันยุบแบบมันไหลลงเลย เฮ็ดจังไดล่ะก็สิบ่ฮ้องไหลตายติคนคนตกใจเนาะบ่คิดว่ามันสิติดเนาะคิดว่ามันสิรอดได้ดี บ่มีไผอยากให้ติดดอกรถนั่นน่ะ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์บ่ได้อีหยังเลยมันติดแหม แล้วลงทำไมรู้อยู่ว่านาลอก มึงบ่แหกตามึงติหน้าลอกมันลอกครึ่งนึงหน้านั่นน่ะ เจ้าของหน้ามาลงได้อ่าลงได้มันลงได้จริงนะทุกคนครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่อีกครึ่งที่เราต้องไปสวิงตัวกลับมาตรงมุนกลับตัวกลับมาน่ะมันติดหน้าลอกก็ต้องออกมาคือนานั้นบ่เกี่ยวแล้ว ก็กลับขึ้นคันนามาปุ๊บก็เกี่ยวตามปกติเบิ่งคลิปมันมันจบนะเด้อจังสิเม่นนั่นน่ะ เออขับรถจังซั่นจังซี่มึงเก่งออกมาขับเองโลด บ่ต้องไปเม่น เก่งก็ขับมาเองโลดบ่ต้องไปบอกผู้อื่น ขับรถนี่ดีเพราะตายแล้ว มีไผอยากให้มันติดดอกรถอ่ะน่ะโว้เว้าละศูนย์ศูนย์แต่เช้าแต่วะ <laughs> นี่ถามลูกศาสตร์นี่ลูกศาสตร์นี่ หน้าหลอกไผสิลงเนาะหน้าขนาดหน้าลอกนะรถเล็กเขายังกลัว รถใหญ่ไม่กลัวเอากะกลัวคือกัน กะย่านคือกันล่ะแต่เขาพิจารณาแล้วว่าเออมันน่าจะลงได้เขาก็ลงลงบ่ได้ไผสิรับหูรับตาลงเจ้าก็เว้าหลาย เงือดหลายลู่ดีอีกแหละ เป็นจังไหนมือนั่น มือรถติดสองหลุมมันเป็นจังได สมมติว่าเราเหยียบข้าวเขานี่เขาเขาจะว่าเราแหละเนาะ เออใครสิไปเหยียบเขาคนบุย ไม่เห็นเหรอคลิปเขาเกี่ยวข้าวอยู่พากันเอาเคียวเกี่ยวข้าวอยู่เสียนกมันก็เกี่ยวอยู่เออพญานกแล้วก็เกี่ยวข่อยก็เกี่ยว บางทีบางช่วงมันตอนเราทำงานเราไม่มีเวลาจับโทรศัพท์ที่จะมาถ่ายคลิปทุกช็อตทุกมุม เราก็ช่วยกันทำงานโมเมนต์ว่าเออ บัดสิว่าทักทายแต่คลิปว่าจักซอยเฮ็ดนังสั่นจังซี่อ้าวเห็นไหมล่ะ เราก็ต้องช่วยกันบางช็อตที่ว่ามันพออัดคลิปได้เราก็ถ่ายบางทีเราเกี่ยวข้าวอยู่ถ้าสิไปถ่ายเฮ็ดหยัง ถ้าสิถ่ายอยู่ตลอดเวลาก็คนบ่เฮ็ดเวียกเลยเว้ย อ้าวเงือดไหล เม่นนั่นก็เม่นข่อยก็ตอบขึ้นละวะข่อยก็คนคือกัน <laughs> เบิ่งคลิปก็เบิ่งมันจบแน่แหกตามึงแน่พิจารณามึงแน่ใช่สิคุณเอารถที่บิดเดินอยู่บนดินแข็งๆมาเขาสวิงตัวไม่เห็นแรงมันก็แม่น ข่อยก็บ่ได้สวิงตัวแห้งคือกันมันยามข่อยขี่รถมันยามข่อยอยู่เทิงดินแข็งๆ ก็เกี่ยวคือธรรมดาคนเกี่ยวนี่ล่ะ แต่ณเวลานั้นเราจะสวิงตัวออกจากนาลอกออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่เกิดหลุมที่สองหรือสามสี่ขึ้น ก็ฟ้าวเกี่ยว คนตัดสินใจนะขนาดนั้นเหมือนเราจะเกิดอุบัติเหตุทำไมเราไม่จอดก่อนทำไมเราไม่ไปก่อนอุบัติเหตุนะทุกคนมันไม่มีให้ใครให้เกิดหรอก เหมือนนะเหมือนติดรถติดเหมือนกัน ไม่มีใครอยากให้ติดหรอกมันเสียเวลา หมู่ข่อยติดนั่นหมู่ข่อยเกี่ยวได้อีกสิบไร่พุ่น เออ หมู่ข่อยเนี่ยสิบไร่พุ่นพี่น้อง มันต้องเสียเวลามาดึงเอ่อมาสิวิ่งตัวมาหาไม้มาหา อันนั้นอันนี้ใส่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ต้องไปแบกไม้แบกตอกพุ่น ผู้แบกไม้พุ่นไอ้ซาด แบกไม้แบกตอกมันสิแบกไม้ง่ายๆดิแบกแล้วมาใส่แล้วขึ้นแล้วต้องแบกกลับอีกเด้บ่ตั้งว่าสิทิ่มไว้ให้หน้าเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเงิดหลายเว้ามาละศูนย์ <laughs> ขับรถบ่มีมืออาชีพปีหน้าไปสอบใบขับขี่เด้อเจ้า <laughs> พญานกเลาก็สิบอกว่าห่วยคันเก่งปานนั้นมาขับให้เบิ่งแหน่นะเลาก็สิว่า ณเวลานั้นน่ะ ตัดสินใจนั้นสุดยอดแล้วค่ะ ก็คือว่าเจ้าของเฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะ ข้อยก็เงิดแหม โอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ จั่งพ้อกัน พู้น เดี๋ยว เพิ่นล้างรถก่อนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก เฮ็ดเวียกก่อน <laughs> มันจะตอบทุกคอมเมนต์น่ะ มันก็ตอบเหมือนกันคำถามเก่าๆนะคะคำตอบเก่าๆ สู่อัดคลิปบอกเลย ถ้าเก่งจริงนะออกมาขับเองเลยนะคะ ใช่สิคุณไม่ได้อยู่ในหน้างานคุณก็เว้าได้เบิดนั่นล่ะ ลองคุณมาเบิ่งหน้างานนำข่อยมึงดู เออ เม่นนั่นเม่นเนี่ยเบิ่งแหน่ คลิปนั่นเบิ่งให้มันจบแหน่คลิปนั่นอย่าสิซัดแต่เม่นหลาย ส่ำนี้ล่ะมาจ่มให้ฟังซื่อๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ สำบายดี สวัสดีค่ะ